กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อย่ามองคนเพียงแค่เห็นผิวเผิน อย่าประเมินคนอื่นแค่ความคิด เขาดีตอบอาจจะมองเขาผิด รักชีวิตจงให้อภัยกัน ความเมตตาสงสารต่อคนอื่น จิตใจตื่นดูรู้จิตอย่างครบครัน สิ่งไม่ดีมองให้ดีย่อมสุขสันต์ ชีวิตนั้นจะสบายเพราะใจดี